สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch five วันนี้ผมก๊อฟ catch five จะมาแนะนำเทคนิควิธีการจับเวลาการบูตคอมพิวเตอร์ด้วย BootRacer นะครับต้องบอกเป็นหนึ่งโปรแกรมที่น่าสนใจครับสำหรับคนที่ต้องการเช็คเวลาการบูตคอมพิวเตอร์ว่ามันช้าลงไหมนะครับพี่ก๊อฟเชื่อว่าหลายคนคงเคยเป็นนะใช้คอมพิวเตอร์ไปสักพักแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะคอมพิวเตอร์เนี่ยมันบูตช้านะครับเอ๊ะทำไมมันบูตช้าลงนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วมันช้าจริงไหมนะครับซึ่งขั้นตอนในการเช็คตรงนี้พี่ก๊อฟแนะนำว่าสามารถใช้โปรแกรมชื่อว่า BootRacer นะครับเช็คได้สามารถจับเวลาเวลาเราบูตเนี่ยบูตกี่นาที และก็มีคำแนะนำว่าเราสามารถไปแก้ไขได้ด้วยนะครับว่าจะทำยังไงให้บูตคอมพิวเตอร์ได้เร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าขั้นตอนในการติดตั้งและการใช้งานนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเช็คเวลาการบูตเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผ่านโปรแกรม BootRacer นะครับก็คือพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับก็กดเข้ามาปุ๊บนะครับก็ให้กดมาที่หัวข้อดาวน์โหลดครับโปรแกรมนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะใช้งานได้ฟรีนะครับกดดาวน์โหลดได้เลยครับ จากนั้นก็คือเข้ามาหน้านี้นะครับให้กด accept and download นะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็มันจะเป็นไฟล์ zip นะครับก็คือให้เราแตกไฟล์ zip ได้เลยครับคลิกขวาแล้วก็ extract all นะครับแล้วก็แตกไฟล์ออกมาได้เลยนะครับจากนั้นก็คือกดเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ จากนั้นก็กด set up ได้เลยครับ ปึ๊บนะครับอ่าพี่ก๊อฟขออนุญาตปิดหน้านี้นะ นะครับ ภาษานะครับก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาษาอื่นยกเว้นภาษาไทยนะก็เลือกภาษาอังกฤษนะนะครับกดโอเค นะครับแล้วกด next นะครับกดยอมรับนะครับแล้วกด next นะครับ แล้วกด next ครับ แล้วกดติดตั้งได้เลยครับกด next ก็อีกทีหนึ่งนะครับสร้าง shortcut ไว้ไหมพี่ก๊อฟสร้างไว้นะครับแล้วแต่ ชอบไม่ชอบนะนะครับ ถ้าเกิดชอบก็คือสร้าง shortcut ไม่ชอบก็ติ๊กออกนะครับกด next ครับ แล้วก็กด install จากนั้นก็รอนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้กด finish ครับ โปรแกรมจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเริ่มต้นให้กดที่ start ครับ start เนี่ยจะมีสามหัวข้อนะครับหัวข้อแรกก็คือหัวข้อหลักก็คือกด start เพื่อเขาเรียกทดสอบนะครับ test ก่อนเลยว่าตัว ในส่วนของการ restart เครื่องปุ๊บเนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีนะครับหัวข้อที่สองก็คือ อ่าตัวนี้จะเป็นการ clean boot ก็คือจะเป็นการทดสอบนะครับว่าเมื่อใช้ฟังก์ชันการ clean boot time out ของเขาเนี่ยก็คือใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับในการใช้ในการเขาเรียกว่าจัดการนะครับก็จะลดเวลาไปเท่าไหร่นะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือ Startup Program Time นะครับคือเขาจะแนะนำว่าตัวโปรแกรมอะไรบ้างนะครับที่เป็นตัวส่งผลกับการใช้งานของตัวคอมพิวเตอร์เราที่ทำให้บูตช้านะครับ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟกด start ปุ๊บมันจะ restart เครื่องนะครับเมื่อเราเปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมานะครับก็ตัว BootRacer นะครับก็จะบอกเรื่องระยะเวลาในการบูตเนี่ยกี่นาทีนะครับก็คือหนึ่งนาทีนะครับก็คือหกสิบเอ็ดวินะครับเห็นไหมนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมันจะแยกสัดส่วนว่าอะไรบ้างที่ใช้ระยะเวลาในการบูตแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่น Pre-boot เบื้องต้นเนี่ยอันนี้มันไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้นะครับแต่ Windows Boot เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้นะครับและสุดท้ายก็คือ Desktop เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้นี่ก็คือสองส่วนที่เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ซึ่งนะครับเขาจะมีหัวข้อที่ สอง ก็คือกดเข้าไปที่ Clean Boot นะครับ ตรงนี้นะ Clean Boot Test นะคืออันเนี้ยเป็นหัวข้อก็คือใช้โปรแกรมตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับในการเขาเรียกว่า Start Test ก็คือใช้โปรแกรมตัวนี้ปิดฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ใช้โปรแกรมตัวนี้เป็นตัวช่วยบูตนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันจะ restart เครื่อง แต่มันจะทำให้เครื่องเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะ เดี๋ยวจะลองกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็เนี่ยครับ มันทำการเช็คนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าด้านขวามือนะครับ เห็นไหมก็จะมีหน้าจอ เช็คในเรื่องของสถานะให้อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะ คราวนี้ก็จะแจ้งว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ในตัวของ Desktop นะครับที่ รันอยู่นะครับ ก็คือตัวโปรแกรมที่เราสามารถเลือกเขาเรียกว่าปิดได้นะ อันนี้ก็คือจะเช็คสถานะให้เราดูก่อนว่าเฮ้ยโปรแกรมบางโปรแกรมเนี่ยมันจะทำการรันอยู่นะครับทำให้มันเสียเรื่องของระยะเวลานะครับ อันนี้ก็คือจะโชว์ว่ามันมีการปิดนะครับ อ่า เมื่อกี้ slow เห็นไหมคราวนี้ไม่ slow แล้วเห็นไหม ก็พร้อมนะครับ พร้อมใช้งานตัวนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ใช้เวลาเหลือจากเมื่อกี้ หกสิบเอ็ด วิ ตอนนี้เหลือ สี่สิบเก้า วินะครับ ตรงนี้นะครับก็คือในการใช้งานนะครับ ก็คือในการบูตขึ้นมานะครับ เอาละกดเข้ามาดูเพิ่มเติมนี่นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว performance boot นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือทำให้ระยะเวลาในการบูตเนี่ยนะครับก็คือลดลงนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือที่เราอยากรู้ว่า เอ๊ะ เวลาเราใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ประวัติการใช้งานนะครับว่าบูตช้าลงหรือเปล่านะครับ ก็คือเรามาสามารถดูตัวเนี่ยฮะ story ได้นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ history boot นะครับคือประวัตินะครับเนี่ยดูได้เลยว่าวันไหนใช้เวลาบูตยังไงบ้างนะครับเนี่ยฮะ นะครับ อันนี้เขาก็จะแจ้งเตือนมีสัญลักษณ์บอกด้วยว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนะครับ มาดูต่อมาคือ มันจะมีหัวข้อเพิ่มอย่างนึงก็คืออันที่สาม อันที่สามเนี่ยเขาบอกว่า Startup Program Time ก็คือตัวนี้นะครับ คือเราสามารถไปกด ดูว่าเอ๊ะโปรแกรมอะไรบ้างนะครับที่มีผลนะครับ เรื่องของระยะเวลานะครับในการ ทำให้ตัวบูตเนี่ยมันช้านะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็คือมาที่หัวข้อ Control Start Program นะครับ ตรงนี้นะครับติ๊กเข้าไปนะครับ มันจะบอกถึงโปรแกรมอะไรบ้างที่ใช้ระยะเวลาในการบูตนะครับ เห็นไหมนะครับ ตรงนี้นะครับว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่บ้าง เราสามารถติ๊กออกได้อ่าเนี่ยติ๊กออกไปเลย อะไรบ้างที่ มันกินเวลานะครับ แล้วก็ติ๊กออกไปนะนี่นะครับ มันจะบอกถึงอันนี้นะครับ ติ๊กออกไป นะครับ แล้วกดปิดนะครับ จากนั้นก็จะ restart หรือ test ใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ อีกอันนึงนะครับที่พี่ก๊อฟอยากแนะนำเสริมขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเรา test แล้วนะครับ มันเร็วขึ้นพอใจแล้วนะครับ แล้วถ้าต้องการใช้งานเป็นปกติไม่ต้องการให้เวลาเปิดเครื่องให้โปรแกรมตัวนี้ run นะครับ ง่ายๆก็คืออ่ากดปิดตรงนี้ก่อนนะครับ กดมาที่ Option นะครับ กดมาที่ Option นะครับ แล้วกดมาที่หัวข้อนี้ครับ หัวข้อแรกเลยก็คือ Start นะครับ กดมาที่ Disable นะครับ ตรงนี้ต้องปิดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปิดนะครับ ทุกครั้งที่มีการบูตขึ้นมาเนี่ย มันจะทำการให้โปรแกรมตัวนี้ run แล้วก็ recheck ระยะเวลาในการบูตนะครับ ซึ่งอาจจะเสียเวลาไง ถ้าเราไม่ต้องการเช็คแล้วก็ปิดไป แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเราต้องการเช็คแล้วก็กดมาเปิดนะครับ เนี่ย เปิดบูตเข้าไป everything boot นะครับ นะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเลือกเสร็จก็กด save นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาล่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองอีกทีหนึ่งก็คือนะครับ กดปิดไปก่อน คราวนี้พี่ก๊อฟจะลอง test อ่าอันใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเลือกปิดนะครับ โปรแกรมนะครับ ตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ โปรแกรมพวกนี้ออกไปนะครับ ปิดลงไปปุ๊บนะครับ บางทีตรงนี้ใช้ปิดก็จริง แต่ว่าบางทียังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พี่ก๊อฟแนะนำว่าให้มาที่หัวข้อ start กดมาที่ setting ครับ จากนั้นมาที่หัวข้อ app ครับ app นะครับ แล้วมาที่ startup ครับ จะเห็นว่าจะมีโปรแกรมใช่ไหมเปิดอยู่เนี่ยนะครับ เรามาปิดตรงนี้เลยนะครับ ง่ายกว่านะครับ ก็คือปิดตรงนี้เลย ปิดปิดปิดอ่า ที่พี่ก๊อฟเคยแนะนำว่าจะทำให้คอมพิวเตอร์เร็วขึ้นก็คือมาปิดโปรแกรมที่ Startup นะครับ เลือกเฉพาะโปรแกรมที่เราต้องการนะครับ เอาปิดไปเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะ retest อีกครั้งหนึ่งว่าเร็วขึ้นไหมนะครับ ดูนะครับ พอบูตครั้งนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้เราปิดโปรแกรมทั้งหมดใน Startup ของเราเองแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ระยะเวลาก็ลดลงเลยเห็นไหมนี่นะครับก็คือ สี่จุดเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ วินาทีนะครับ พอเข้ามาก็จะเห็นว่าเนี่ยครับก็เหลือ สี่จุดเจ็ดศูนย์เก้า วินาทีนะครับ อันนี้ถามว่าทำไมแตกต่างเมื่อกี้มัน ห้าสิบ กว่านาที เพราะว่าเขาตัดตรงนี้ออกไงเขาเอาเฉพาะตรงสีฟ้ามารวมกันก็คือหมายความว่าตัวในการใช้งานของ Windows Boot นะครับกับ Desktop นะครับรวมกันเป็นเรื่องของค่าคะแนนนะ ก็คือระยะเวลาในการบูตเนี่ยเห็นไหมนะครับ นี่ก็เห็นว่าน้อยกว่าเดิมเห็นไหมนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจะเห็นเลยว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะคอมพิวเตอร์เราอ่ะมันบูตช้าลงหรือเปล่านะครับ ใช้โปรแกรมตัวนี้ในการเช็คนะครับ แล้วเราก็สามารถมาปรับแต่งดูได้ว่าบางครั้งเนี่ยเราติดตั้งโปรแกรมบางโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยมันมีผลกับการบูตเครื่องของเราด้วยนะครับ เราก็จะสามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของตัว BootRacer นะครับที่จะทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะคอมพิวเตอร์เราบูตช้าหรือบูตเร็วนะครับ แล้วก็มาดูประวัติได้นะครับ อันนี้ก็จะมีกราฟให้ดูด้วยนะครับ ประวัติก็ด้วยนะครับนี่นะฮะ ใครที่ต้องการมาเช็คดูว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คอมพิวเตอร์เราบูตช้าหรือบูตเร็วนะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch five ครับ